โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ฟูลทีมอินเตอร์มิลานเป็น EP ที่ 4 กันแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูทีมปัจจุบันกันก่อน ตอนนี้ในตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเราก็ เดินทางมาเกือบจะครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขาดแค่ 2 คนนะ ก็เป็นตำแหน่งกลางรับ แล้วก็เป็นตำแหน่ง CM นะครับ ในตำแหน่ง CM เนี่ยผมจะใช้เป็นอันเดเปียโล ปี FA นะครับ แล้วก็ส่วน CDM เนี่ยผมจะใช้เป็นพาทริกวิเอร่าแต่ผมไม่แน่ใจว่า เป็นปีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเป็นปีอะไรนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออีกแค่ 2 คน นะครับ ส่วนนักเตะนะเพื่อนๆเนี่ยที่ผมได้ทำการเสริมไว้เนี่ยผมได้ทำการ ซื้อวิเอร่าแล้วก็ ผมตั้งซื้อเปียโลไปแต่ว่ามันยังไม่มีคนปล่อยนะเพื่อนๆ จริงๆเนี่ยมันมีในตลาดอยู่นะครับ ในช่วงเดือนนี้ มีขายอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือตลาดโล่งมากดีไม่ดีผมว่า อาจจะได้เปลี่ยนตัวด้วยซ้ำนะเพื่อนๆ จริงๆผมตั้งเนี่ยผมตั้งซื้อไว้ละ เอาไงดีไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งซื้อไว้ละกันเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นบวก8ทั้งทีมเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะยกเลิกเปียโลออกเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเผื่อ ในช่วงวัน2วันเนี่ยมันมีคนตั้งขายนะเพื่อนๆเนาะโอเคแล้วก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกดรับนักเตะที่ผมได้ทำการตั้งขายไว้นะเพื่อนๆใน EP นี้นะครับเงินเราเนี่ยเงินBP เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ300,000 M นะเพื่อนๆ 350,000 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต กดรับเลยละกันนะจากการขายนักเตะเราโอ้ 60,000พิกฟอร์ด มาว่ะ จำได้อยู่นะว่า ซีรีส์ ฟูลทีมอินเตอร์มิลานเนี่ยผมจำได้ว่ามันเปิดได้การ์ดค่อนข้างที่จะดีนะเพื่อนๆใน EP ที่แล้วนะครับผมขออนุญาตใช้คูปองลดนะ ก็ ลดอีกดีไหมโอเค ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆจากการรับนักเตะนะครับเราก็จะได้มาเพิ่มอีกประมาณ 70,000 M นะแล้วก็จะมีเงินอยู่ในตลาดเฮ้ย ไม่ผมซื้อซ้ำว่าเปียโลบ้าไปแล้ว อ่ะ แล้วก็จะมีเงินอยู่ในคลังตอนนี้นะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ 440,000 นะครับโอ้โคตรเยอะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไอเทมนะครับการ์ดที่จะทำการเปิดการ์ดนักเตะเพียวๆตอนนี้เนี่ยมีอยู่139ใบการ์ดก็ มีดีสุดก็น่าจะเป็นการันตีบวก5นะเพื่อนๆนะอันนี้คือการันตีนะครับไม่ได้ลุ้น แบบว่าบวก3ถึงบวก5นะอันนี้คือการันตีนะครับใบนี้นะครับเป็นการันตีบวก5นะเพื่อนๆที่เหลือก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่า EP นี้เนี่ยเราจะได้ราคา หลักแสนหรือเปล่านะ ไปกดผิดเดี๋ยวไปดูการ์ดลอตเตอรี่ที่เราจะทำการเปิดกันเนี่ย100กล่องนะ100ลูกนะเพื่อนๆมีการ์ด UCL ว่ะโอเคเปิดเลยละกัน จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากจริงๆเนี่ย การ์ดลอตเตอรี่เนี่ยสำคัญมากนะเพื่อนๆเวลาที่เราทำกิจกรรมของแต่ละวันนะ เวลาเราผ่านเป็น section เป็นผ่านแต่ละ part ไปเนี่ยมันก็จะมีการ์ดมันก็จะมีลอตเตอรี่มาให้นะครับพยายามเก็บนะพยายามเล่นภารกิจทุกๆวันนะครับเพื่อนๆแล้วก็150ใบแรกนะเพื่อนๆตอนนี้เรามีเงินอยู่เอาง่ายๆคือเปิดเกมมามีอยู่ 350,000นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 440,000แล้วก็เดี๋ยวเปิดการ์ด BP เพิ่มเลยนะ150ใบแรกนะเพื่อนๆมาดูกันว่าจะถึง 700,000 ไหม ตอนนี้ขยับขึ้นมา 500,000 แล้วครับ มี 550,000 ไหม 560,000 อุ้ย 600,000 เฮ้ย 700,000 ได้เพิ่มมาเป็น 270,000 รวมกับของเดิมเป็น 720,000 นะเพื่อนๆเฮ้ยโคตรเยอะ โอเคเปิดต่อเลยละกันอีก27ใบ ได้เพิ่มมาอีก 40,000 นะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้การ์ดช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดการ์ดนักเตะเลยละกัน100ไม่ถึง150ว่ะ87ใบแรกโอเค เดี๋ยวเปิดเป็นเซตๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเซตนี้ก่อนนะ87ใบแรกผมว่าการ์ดนักเตะเนี่ยน่าจะมีเยอะอยู่นะน่าจะประมาณเกือบ200นะครับเอ้ย มา อย่ากระตุกอย่าค้างไม่เอา <laughs> ไฟ อุ้ยไฟว่ะจะเป็นไฟเย็นหลักพันเดมเบเล่ 38,000 อุ้ยการ์ด UCL ลุ้นบวก3ถึงบวก5แสดงว่าการันตียังไม่ออกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อน การ์ดการันตีบวก5ยังไม่ออกโอเคไม่เป็นไร นะครับได้ดิโบกุตัว 10,000 นะ ดาบิดซิวา 7,000 นะ โซแคมเบล 5,000 นะครับ แล้วก็เดมเบเล่ 38,000 โอเคยังพอใช้ได้นะเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราผมขอเช็คการ์ดนักเตะแป๊บ เหลืออีก97ใบโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดในเซตที่2กันนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดในเซตที่2กันนะครับก็ตอนนี้ คือผมคัดการ์ดที่มัน OVR น้อยๆออกนะครับ OVR ไม่ถึง100นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิด ในเซต79ใบกัน นะครับว่าจะได้ใครกันบ้างจริงๆผมว่ารอบนี้น่าจะดีกว่า รอบแรกว่าวะ <laughs> เพราะมันมีการันตีบวก5นะเพื่อนๆนะ ฟึบ แวบแวบเอ้ย หัวทองทองหรือเปล่า ไฟเย็นอีกแล้ว อาริซอนเบอุ้ย ดีกว่า อาริซอนเบเกอร์ 50,000 M เทรน 30,000 โอ้โห เบิร์กแคมป์ 8,900 คิมซูยอง 8,000 นะครับ เฮ้ย โอโอดอย โอเค ใช้ได้ครับ อาริซอนเบเกอร์ โอ้โห ถ้าทำ full ลิเวอร์พูลนี่คือ แม่งได้เทน ได้เทนได้อาริซอนนะเพื่อนๆนะ โอเค 50,000 แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ กดรับนักเตะเลยละกัน มีอยู่คนเดียว EP นี้ได้เสริมแค่คนเดียวพื้นที่ในทีมไม่เพียงพอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นักเตะก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยน กองกลางนะที่ไม่ใช่อันเดเปโลนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะใช้ใครนะเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเสริมเข้ามาเพิ่มอีกคนนะแทนอังเดเปียโลก็เป็นฟาเตซี่นะ แล้วก็จะเป็นวิเอล่านะครับโอเค ก็จะมีตามนี้เลยนะครับฟาเตซี่กับวิเอล่าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในทีมนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเสริมครบทั้ง 11 คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คนแรกเนี่ยก็จะเป็น ลาตาโลมาติเนสนะ เล่นหน้าคู่กับลูลูลูกากู PCC นะครับ ส่วนกลางรุกนะในตำแหน่ง CAM เนี่ยผมจะใช้เป็นคริสเตียนอีลิกเซน PBTB นะเพื่อนๆ ส่วนคู่กลางนะ CDM ผมจะใช้เป็นฟาเตซี่กับ คานาโดกูนะครับ ส่วนกลางรับเนี่ยผมจะใช้เป็นแพทริกวีเอล่านะครับ แบ็กสองข้างเนี่ยผมจะใช้เป็นดูฟี่กับซาเนตินะครับ ส่วนคู่กองหลังเนี่ยเซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยผมใช้เป็นวิดิตกับคานาวาโล ส่วนผู้รักษาประตูผมใช้เป็นยานซัมเมอร์นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มูลค่าทีมนะครับของเราก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 M นะเพื่อนๆ ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากนะสำหรับสายฟรีตอนนี้ในทีมเนี่ยมีบวก 8 อยู่ 2 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขยับเป็นบวก 8 ให้ครบทั้ง 11 คน แต่ว่าผมอาจจะปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแผนนี้เนี่ยกลางเราดีก็จริงนะ หน้าเราดีก็จริงมัน combo คู่กันแต่ปีกด้านข้างเนี่ยมันหายหมดเลยเว้ยเนี่ยเวลาแบบว่าเราเจอปีกที่มีความเร็วมากๆนะครับแบ็คเราเอาไม่อยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ full team อินเตอร์มิลานถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ